ถิง วันนี้คุณสวยมากเลยนะ ขอบคุณนะที่มาดินเนอร์กับผม แต่งงานกับผมนะ
เฮ้ยแกแหวนลูกอมแหละ
เออ นั่นดิ จะขอแต่งงานทั้งทีอ่ะ ใช้แค่แหวนลูกอมเนี่ยนะ ตลกเหอะ
ถิง ผมอยากให้ความรักของเราอ่ะหวานเหมือนจุ๊บจุ๊บอันนี้ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี ก็ยังหวานไม่เคยเปลี่ยน แต่งงานกับผมนะ
แต่งเลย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 
นี่คุณเล่นตลกอะไร คุณเห็นฉันเป็นเพื่อนเล่นเหรอ ถึงได้เอาของเล่นแบบนี้มาขอฉันแต่งงาน ฉันไม่แต่ง
ถิง คุณคุยกับผมก่อน ผมทำอะไรผิดไปอ่ะ คุณบอกผมได้นะ
คุณเห็นฉันเป็นเพื่อนเล่นหรือไง มันไม่ตลกเลยนะ ตอนที่เพื่อนของฉันถูกขอแต่งงานอะ พวกเขาอะได้จัดเซอร์ไพรส์อย่างดีกันทั้งนั้น แล้วดูคุณสิ
ผมขอโทษ
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันกู้หน้าฉันขึ้นมาได้ไหม
คุณกลับไปหาเพื่อนๆเถอะนะ ผมขอร้อง ป่านเนี้ยเพื่อนๆคงตกใจกันหมดแล้ว
ไม่กลับจนกว่าคุณอะจะหาแหวนมาได้
เดี๋ยวผมหามาให้คุณ ผมเคยเหรอที่ไม่รักษาสัญญากับคุณอ่ะ ตอนเนี้ยคุณกลับไปกับผมก่อนเถอะนะ ถิง คุณอย่าเป็นแบบนี้สิ
เป็นแบบนี้มันเป็นแบบไหน
เมื่อก่อนคุณอ่ะเป็นคนที่พูดจามีเหตุผลกว่านี้นะ
เมื่อก่อนอ่ะฉันก็คิดว่าคุณอ่ะมีเงินมากกว่านี้เหมือนกัน แต่ดูสิ่งที่คุณทำในวันนี้สิ ดีนะที่ฉันไม่แต่งกับคุณซะก่อนอ่ะ
ถิง นี่คุณหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าคุณจนไง ฉันเคยคิดนะว่าการที่ฉันแต่งงานกับคุณอ่ะฉันจะมีบ้านมีรถมีแหวนวงใหญ่ แต่แล้ววันนี้คุณก็ทำให้ฉันตาสว่าง
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณอ่ะจะเป็นคนให้ความสำคัญกับเงินได้มากขนาดนี้
ใช่ ตอนนั้นที่คุณเข้ามาจีบฉันน่ะก็เพราะฉันสวยไม่ใช่หรอ ฉันเลยตกลงเป็นแฟนกับคุณน่ะเพราะคิดว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะ แต่ถ้าแค่แหวนวงเดียวอ่ะคุณยังหามาไม่ได้อ่ะอย่าคิดเลยว่าฉันจะแต่งด้วย
ถ้าไม่ใช่พระแหวนที่ไร้ค่าวงนั้น ผมก็คงไม่เห็นท่าแท้ของคุณ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีสักครั้งไหมที่ผมเคยทำให้คุณผิดหวังอะใช่วันนี้คุณยังสาวคุณยังสวยแต่ความสวยของคุณอะจะอยู่คุณได้สักกี่ปี วันนั้นผมเป็นคนเข้าหาคุณวันนี้ผมเป็นคนที่ไปจากคุณได้เหมือนกันผมจะถามคุณครั้งสุดท้ายคุณจะกลับไปหาเพื่อนๆกับผมไหม
ไม่
ได้
ฮัลโหลฟ้า เจมึงกับถิงอยู่ไหนวะ
กูอยู่ที่สุดหาดโรงแรมอะ
โอเคโอเคกูรีบไป
ไอ้ฟ้าให้กูไปเป็นเพื่อนไหมวะ
ไม่ต้อง กูไป
ถิงผมขอเวลาคุณนาทีเดียว
เจ ของที่มึงให้กูเตรียมไว้ส่วนรถเบนซ์อะจอดอยู่ข้างบนแล้วนะ
อืม เอาแค่แหวนก็พอ
นี่มันอะไรกัน คุณไปซื้อมาเมื่อไหร่
ตอนแรกอะผมตั้งใจไว้ว่าจะเซอร์ไพรส์คุณ แต่กลับโดนคุณเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า ไม่แต่งก็ไม่แต่งแต่งก็ไม่แต่ง ป๋าไป
เจ๊ กลับมาก่อน เจ๊ เจ๊
ยินดีที่ไม่รู้จักนะ
เจ๊ เจ๊กลับมากลับมาก่อน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ